ตรวจสอบสิทธิ์เงินประกันรายได้ยางพาราเฟสสี่ ธกสแนะช่องทางเช็ค เงินโอนเข้าบัญชีผ่านเว็บไซต์ Chongkho.inbaac.com กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสาร วันนี้ วันพุธที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสาร ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และฝากกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับ เกษตรกรชาวสวนยาง ผู้ปลูกยางพารา เตรียมตัวให้พร้อมนะครับสำหรับการรับเงินประกันรายได้ยางพาราเฟสสี่โดยล่าสุดนะครับ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส ได้แนะนำช่องทาง ตรวจสอบผลการโอนเงินเข้าบัญชี พร้อมทั้งช่องทางตรวจสอบสถานะสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์ ซึ่งเกษตรกรนะครับสามารถเช็ครายละเอียดได้ดังนี้นะครับ ช่องทางตรวจสอบสิทธิ์เงินประกันรายได้ยางพาราเฟสสี่นะครับ ผ่านแอปพลิเคชันของธกสนะครับ ที่ธกส A-Mobile และ A-Mobile Plus เช็คได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กรณีที่เกษตรกรสมัครใช้บริการ บี เอ เอ ซี Connect จะมีข้อความแจ้งเตือนเงินเข้าบัญชีผ่าน ไลน์ Official บี เอ เอ ซี Family หรือตรวจสอบสถานะการโอนเงินประกันรายได้ยางพารา ผ่านเว็บไซต์ Chongkho และสามารถตรวจสอบสถานะการขึ้นทะเบียนเกษตรกรชาวสวนยาง เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ เอ โอ ที ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช จี ไอ อาร์ สแลช ไอ เอ็น ดี อี เอ็กซ์ สแลช และเมื่อวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส ได้ออกมาอัปเดตโครงการประกันรายได้ยางพารา โดยระบุว่า จากมติครม.เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เห็นชอบให้ดำเนินโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางเฟสสี่ โดยโครงการดังกล่าวมีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง กรอบวงเงินงบประมาณ เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบหกจุดแปดหก ล้านบาท สอง เกษตรกรได้รับประโยชน์ประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านราย พื้นที่สวนยางกรีดได้ประมาณ สิ แปดจุดหนึ่งแปด ล้านไร่ โดยธกสได้เตรียมดำเนินการ โครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่สี่ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้เกษตรกรชาวสวนยาง กรณีราคายางตกต่ำเพิ่มรายได้ สร้างความเข้มแข็งให้ชาวสวนยางโดยประกันรายได้เดือนตุลาคม และเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้กับเกษตรกร ชาวสวนยาง โดยประกาศคณะทำงานกำหนดราคากลางอ้างอิงยางพารา เมื่อวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กำหนดวงเงินชดเชยประกันรายได้กว่า หกพันหกร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท เกษตรกรได้รับประโยชน์ หนึ่งล้านหกแสนสี่พันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า ราย พื้นที่สวนยางกรีดได้ สิบแปดล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นสามพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ จุดห้าเก้า ไร่ ดังนี้ หนึ่ง ประกันรายได้ยางพาราเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กำหนดราคากลางอ้างอิง ยางแผ่นดิบกิโลกรัมละ สิบเอ็ดจุดห้าเก้า บาท น้ำยางสดที่กิโลกรัมละ สิบสองจุดสองสาม บาท ยางก้อนถ้วยที่กิโลกรัมละ หนึ่งจุดเก้าห้า บาท วงเงินจ่ายชดเชย สองพันหกร้อยสี่ ล้านบาท และประกันรายได้เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กำหนดราคากลางอ้างอิง ยางแผ่นดิบที่กิโลกรัมละ สิบห้าจุดสองห้า บาท น้ำยางสดที่กิโลกรัมละ สิบห้าจุดหนึ่งศูนย์ บาท และยางก้อนถ้วยที่กิโลกรัมละ สี่จุดศูนย์หก บาท วงเงินจ่ายชดเชย สี่พันยี่สิบสี่ ล้านบาท นายฉัตรชัยศรีวิไลผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร เผยว่า ธกสพร้อมโอนเงินไปยังเกษตรกรชาวสวนยางทั่วประเทศ เมื่อกยท มีการจัดส่งข้อมูลขึ้นทะเบียน พร้อมพื้นที่เพาะปลูก ยางของเกษตรกร มาให้ธกสเรียบร้อยแล้ว และล่าสุดนายณกรตันกะวิรพัฒน์ผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทย ได้เผยกับฐานเศรษฐกิจถึงความคืบหน้าในโครงการประกันรายได้ยางพาราเฟสสี่ว่า ทางธกส แจ้ง ความคืบหน้าแล้วจะทยอยโอนเงินในวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น เป็นต้นไป ซึ่งเป็นไปตามที่รับปากชาวสวนยางว่าจะได้เงินแน่นอนก่อนวันสงกรานต์